สวัสดีครับเราให้ดูพลอยแดงกินบ่เซี่ยงของมาม่านะครับพลอยเก่านะครับ กล่องนี้ก็มีหลายไซส์หลายขนาด สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจนาเชยหรือเจเจนจันนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง กินบ่เซี่ยง เผาเก่านะครับเนื้อแข็งนะครับ กินบ่เซี่ยงนะครับ พลอยกินบ่เซี่ยงกินไม่หมด กิน บ่เซี่ยงกินไม่หมด มีเหลือกินเหลือใช้ตามหลักของ เอ่อ การดู เสริมเกี่ยวกับ ชะตาชีวิต เรื่อง ปากท้อง พลอยชนิดนี้ เน้นเรื่องปากท้อง กินไม่หมด